นี่นะคะเราจะเดินทางไปอยุธยากันค่ะ จุดเริ่มต้นของเราเริ่มต้นที่สถานีรถไฟนครปฐมค่ะ เราก็มาซื้อตั๋วกันก่อนเพื่อจะเดินทางไปกรุงเทพอภิวัฒน์กันค่ะ
8 โมงนะคะ เรามาถึงที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เรารีบไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะไปสถานีอยุธยาค่ะ
พอถึงสถานีแล้วให้สังเกตซอยตรงข้าม และเดินไปจนสุดซอยจะเจอกับท่าเรือข้ามฟากที่มีค่าบริการคนละ 10 บาท
หลังจากนั่งเรือข้ามฟากมา พวกเราได้เช่าจักรยานไปปั่นในรอบเกาะอยุธยา หรือใครไม่อยากปั่นจักรยานก็มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าได้ค่ะ
ที่แรกที่เราจะแวะนะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็ก ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ใครมาที่นี่นะคะ อย่าลืมแวะมาทานได้นะคะ วันนี้นะคะวัดที่เราจะไปก็คือวัดมหาธาตุ ตามวัดนะคะก็จะมีจุดจอดจักรยานให้ค่ะ ก่อนเข้าไปในวัดนะคะ เราต้องซื้อตั๋วกัน ซึ่งค่าบริการนะคะ คนไทย 10 บาท และชาวต่างชาติ 50 บาทค่ะ
นี่นะคะเราอยู่ในวัดมหาธาตุค่ะ วัดมหาธาตุนะคะตั้งอยู่ในเกาะภายในอยุธยาค่ะ ลักษณะแผนผังของวัดนะคะ สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น แล้วก็กลายเป็นวัดกลางเมืองในสมัยอยุธยาค่ะ ในพระราชพงศาวดารนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าองค์พระปรางประธานได้สร้างในสมัยพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งแล้วเสร็จในสมัยพระราเมศวร ต่อมาในช่วงของพระเจ้าทรงธรรมนะคะ พระปรางได้ทลายลงมา แล้วก็ถูกบูรณะในสมัยของพระเจ้าปราสาททอง ครั้งเสียกรุงครั้งที่สองนะคะ องค์พระปรางร้างค่ะ แล้วก็ถูกไฟไหม้จนในสมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะ พระปรางได้พังทลายมาอีกครั้งจนเหลือเพียงส่วนฐานที่เห็นในปัจจุบันค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดแลนด์มาร์คของวัดมหาธาตุนั่นก็คือเศียรพระพุทธรูปหินทรายที่มีรากต้นโพปกคลุม ทำให้เหลือแต่ ส่วนเศียรที่ยังติดอยู่กับรากไม้อยู่ และ ส่วนขององค์พระนั้นก็ได้หายไป
นี่นะคะเรากำลังปั่นจักรยานไปที่บึงพระราม ซึ่งมีบรรยากาศที่ร่มรื่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรจะมาเลยค่ะ บึงพระรามนะคะเป็นหนองน้ำอันเก่าแก่นะคะของเกาะ พระนครศรีอยุธยาค่ะ เกิดจากการทับถมของตะกอนแม่น้ำหลายสายนะคะ ได้แก่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แล้วก็แม่น้ำลพบุรีค่ะ บ้างก็ว่านะคะเกิดจากการทับถมดินนะคะ เพื่อสร้างวัดแล้วก็พระราชวังค่ะจนกลายเป็นบึงณปัจจุบันนี้เองค่ะ
ระหว่างรอเที่ยวรถไฟนะคะ พวกเราก็ได้ไปปั่นจักรยานรอบเกาะกันค่ะ